อุ้ยด่ากันเฉย ใช่ใช่ผมต้องการคนลายนิ้วมือแบบที่เร็วที่สุด
เอ้าเชี่ย เออ
คุณเบสเขาเร็วสุดอะเขาทำอะไรด้วยมือภายใน3 วินาทีได้อะ
เฮ้ย
เขาคลั่งเขาบ้ามากเลยฮะ เมื่อเช้าเขาก็เล่นกับผมแหละแล้วเขาก็บอกบิดละไปเที่ยว ฉะนั้นแล้วเขาก็ไปเลย <laughs> ออกดิสไปเลยอะ
อินดี้ใช่ไหม
บิดละไปเที่ยวบาย
ครับผม
แล้วออกดิสไปเลย
โอเค
เรดเดนี่ว่ายน้ำนานไม่ได้ครับนะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวตายเอาครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ สมัยก่อนคาวบอยว่ายน้ำไม่เป็นมั้ง
ใช่เหรอ
ผมว่าไม่น่าแรงน่าจะหมดก่อน
ลงน้ำแบบ น้ำตื้นๆแค่หัวเข่ามันจะจมน้ำตายอ่ะงงมากเลย
เฮ้ย หัวเข่าอะนะ
รถสะบัดคัดเสียกี่หลุด อ้าว ขึ้นมาแล้วลงไหม
ลงเนินลงเนินนี่ไปเลยครับ <laughs> ลงเนินไปเลย
ขวาไหนขวานี่อ่ะ
ใช่ครับใช่ครับเราไปตรงที่เขามีเจ็ตสกี แล้วก็
ไปไหนต่อนี่
ลอดใต้สะพานครับขวามือ
อ๋อเนี่ย
ลอดแล้วเลี้ยวขวา ขวาขวาขวาตรงได้ครับขวาตรงที่มีเจ็ตสกี อุ้ยรถผมจะจมน้ำ
เฮ้ยลงจมแล้ว ครับ
อ้าว ครับ
สวยแล้ว
ชวนคนที่เหลือกัน
แต่งรถรอเลยฮะ
<laughs> คลิกขวาแล้วเล็งปืนไปที่เพื่อนครับ
โอ้ได้เลยครับผม
อ๋อดีไงสวยแล้ว
มาเสกรถยังไงนะอ๋อนี่ไง
โอ้มันจอย GTA Online นานจังเลย คือแค่2-3 นาทีมันก็ถือว่าผมออกก็เหรอหรืออะไร
ต้องวิ่งหาเรื่อยๆเหรอครับเนี่ย
มัน นี่นี่นี่ข้างล่าง
ผมคิดว่าผมเจอแล้วโอ้ ไอ้ยผมมีพาราชูทนี่หว่าโดดลงไปเลยแล้วกัน
เอาไว้
ใช่ เออเออเอาผมโดดผิด
วิ่ง พาราชูทหลุด
อู้เออเอาผมหลุดเหมือนกัน
เอ้า
ชนตึก
ไม่เป็นไร ไม่ทราบ แล้วเรือดำน้ำอยู่ตรงนู้นผมจะไปยังไงครับเนี่ย
นี่ต้องมาที่ทางขวาของชายหาดมันจะมีเจ็ตสกีให้ขี่
เอาไปเรืออยู่ ผมกะจะกด W ตรงไปนู่นแล้ว มาแล้วโอ้เอา
<chuckles>
<laughs> ลำลมลำลม โอ้โห
เฮ้ยไม่ร่วงด้วยอ่ะเจ๋ง
โอ้โหอยู่หน้าเรือ ไอ้ยะมาเข้ายังไงเนี่ย นี่ปะ
แล้วผมเข้าตาม
จมจมอ๋อมาแล้วมาแล้ว
แล้วผมก็ต้องชนคุณเซฟอีกหนึ่งรอบ
นั่งด้วยกันเนี่ยแหละครับ
แต่ยางจะแตกนะครับ
ยังไม่แตก
ผมอยู่ไหนครับเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่นี่อะไร เจ๊เป็นใครอ่ะไปด้วยไปด้วยไปด้วย
สี่ประตูเฮ้ยเจ๊ใครอ่ะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เกิดมาเพิ่งเคย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เห็น
เออ
เจ๊เจ๊
NPC ปีนอ่ะ
เจ๊เหรอ
เหมือนกันเจ๊ไปไหนอ่ะ
เจ๊ปีนได้ด้วยอ่ะได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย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 
ไอ้เจ๊ไปไหนเจ๊
เฮ้ย เจ๊เจ๊เจ๊
เจ๊ ไปไหน
ตาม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 
NPC ปีนได้ด้วยเหรอวะ
เออใช่เหรอวะไม่ใช่เหรอวะเนี่ย
เพิ่งรู้นะเนี่ย
หรือนี่คนเนี่ยไอ้เบสปะเนี่ย ไอ้นี่มันปีนไปดูแล้วนะไปดูดิ
เฮ้ย
เอ้ยอ๋อ
ชาภารกิจเลยกูชาภารกิจเลย
<chuckles>
โอ้โอ้
เอ้า ตายเหรอวะไม่ตาย
ใช่แล้ว
เกือบเกือบเกือบ
อู้อ้าวนี่มัน
มีคนปีนไปอีกคนแล้ว
ผม
หนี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 
โอ้ยระเบิด
มีเจ๊คนที่ปีนไปอีกคนแล้วอะ
ผมเนียนผมเนียน
เนี่ยนะไม่มีไม่มีใครเลยครับไม่มีอะไรเลย
สีผมนี่แบบไม่เด่นเลย
จริง ได้แล้วครับ
โคตรเนียน
กลับครับ
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วไป
แก๊งหลากสี
ไกลล่างไกลล่าง ไหนครับรถเราอยู่ไหนครับเนี่ยเอานี่ไง
โรนี่โรนี่ คุณแทบต้องเปลี่ยนหลากสีด้วยครับ
ผมไม่มีเสื้อเด่นๆเลยเนี่ย
<chuckles>
ปล่อยที่ไหนครับเนี่ยเอาไปเก็บก่อน
โดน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 
งานก็
ถ้า mechanic รับสายผมตอนนี้ผมจะไม่ฆ่าคนที่นอนอยู่ตรงนี้
เขาเป็นโฮมเลส
รับเลยทันที <laughs> รับเลยทันที
อย่าไปยุ่งครับเขาเป็นคนไร้บ้าน
อืม
เอ้า
เซฟอย่าไปทำ
<chuckles>
เขาอุตส่าห์รับสายผมแล้วโอ้โหอยู่นอกนู่นตามมาครับตามมา
ตรงนี้หรือเปล่า เออ
เอานี่ไงใน map
จำ
ไม่มี Hitman ด้วยวะสุดยอด
อ๋อผมเดินผิด
ทุกคนครับมันอยู่ทางเข้าเลยครับ
<laughs>
มันอยู่ทางเข้าแล้วครับมาแล้วครับ
มันก็ตามตา tab มาเนี่ยตา tab มาพาไปไหน
เดินวนนะ เฮ้ยสกูปี้ไอ
เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไปเปลี่ยนชุดเฉยๆ
เฮ้ยไปด้วย
อ๋อ <laughs> คลั่งจัดไอ้โดดลงรถเลย
ผมนั่งด้วยคุณแท็บ
ใครๆชอบฟีโน่มาเร็วคุณ มาเร็วมาเร็วตำรวจจะมาแล้ว
ใครในฟีโน่ขนาดนั้นเชียว
<chuckles> เอ้ยแดงแดงเหลืองนี้ อยู่ด้วยกันได้เหรอฮะเนี่ย
ได้
<chuckles>
ขบวนการก็เป็นขบวนการ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหนีตำรวจ
ขบวนการค่าน้ำนม นี่เราเป็นโจรที่โหดมากเลยครับเนี่ยขับฟีโน่
โดดขับฟีโน่
เนี่ยตำรวจหาไม่เจอเชื่อผม
ใช่เหรอ
เสียงดัง
<chuckles>
เลี้ยวเลย
แล้วขับหนีไม่ได้ด้วยนะ
ซ่อนครับซ่อนก่อน
ความเอ้า
ฮะ
คุณแท็บ
LSPD เฮ้ยเฮ้ยมันจี้มันแล้ว
<chuckles> โอ้ยเฮ้ยเร็วขึ้นแล้วอ่ะ
ต้องอย่างนี้
รถคันนี้น่าจะแบบ1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หนีอะไรกันครับเนี่ย
<chuckles>
ขึ้นไหมขึ้นไหม
โอ้
โอ้
โอ้ต้องขึ้นแล้วแหละขนาดเนี้ย
ขึ้นแล้วแหละครับมันขึ้นแล้วแหละ <chuckles> ผมชิลครับผมอินดี้ผมแฟนตาซี
ผม adventure <chuckles>
แอดเวนเจอร์
มิสแกนโอ้ย
หูเผิน
โอ้โห
เฮ้ยทำยากนะเนี่ยถือว่าทำยากนะครับเนี่ย
ไม่มีใครตายด้วยฮะเมื่อกี้ เป็นเรื่องที่ดี
วายมิสแกน
เฮ้ยเฮ้ยจะลงน้ำไหมอ่ะ
ไม่ลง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 
โอ้ย ไม่ลง เขาตึงไงคุณเจฟอะเล่นมากว่า50ปี
ไป
อืม หมั่นไส้นิดหน่อย
<chuckles> เอ้าเจ็บตาย
อ๋อ ตายเลย
เอาไปกันหมดเลย